สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบพ้อคลิปที่สามนะคะ น้องผึ้งพามาไหว้ องค์พระพุทธรูปพระพุทธเจ้านะคะห้ารูปห้าพระองค์นี่นะคะ น้องผึ้งขึ้นมาแล้วอยู่ชั้นสองแล้วนะคะ ชั้นที่สามไม่ให้ขึ้นนะคะบางใดนั่นก็ไหว้พระอยู่อุโบสถข้างล่างนะคะ พี่น้องอยากจะบอกว่าลมแรงมากแล้วมันหนาวมากนะคะ เห็นแดดแบบนี้ก็คือ มือแข็งพี่น้องค่ะมือแห้งมือแข็งเบิด จะพามาดูบรรยากาศนะคะ นี่เลย ดูธงปลิวดูลมก็รู้นะคะว่ามันหนาวมาก จนแบบว่าเด็กน้อยได้จับราวเหล็กอะพี่น้องค่ะมันสิปลิว วิวสวยมากวิวภูเขาแบบนี้เลยค่ะโอ้โอ้หมวกก็สิปลิวพี่น้องค่ะว้ายลมมันแรงมาก หนาวนะคะพี่น้อง หนาวมากจริงๆ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้สักการะข้างในนะคะ ด้านใน เฮ้ยหนาวแห้งพี่น้องค่ะ จะพามาดูด้านในนะคะ มันอาจจะเป็นภาพพึบๆๆนะเด้อค่ะ ถ้าว่ามีแสงไฟ ซึ่งน้องผึ้งหยอดอ่าเหรียญร่วมทำบุญกับทางวัดประจำอ่าพระธาตุประจำปีเกิดของหนูคือพระธาตุแช่แห้งนะคะ ปีเถาะค่ะอยู่จังหวัดน่าน ถ้ามีโอกาสสักครั้งในชีวิตน้องผึ้งก็อยากไปไหว้สักการะบูชานะคะ ที่จังหวัดน่านหนาวบ่หนาวเบิ่งจากการแต่งตัวของแต่ละคนพี่น้องค่ะ ต้องเสื้อแขนยาวเท่านั้น เพราะว่ามันหนาวมาก ใส่เสื้อสองชั้น ถอดหมวกก่อนนะคะ เข้ามาทางใน ถอดแล้วเราก็จะหัวฟูนะ องค์พระพุทธเจ้า สวยงามมาก สีชมพูขาวนะคะ งามหลายพี่น้อง หลอดไฟเขาก็สวยมาก เดี๋ยวน้องผึ้งขออนุญาตไหว้แป๊บหนึ่งนะคะ
นี่เราสินั่งอยู่ไส
พึ่งถ่ายแล้วนี่ อ่านบ่จบเหลียวบ่เห็น <laughs> อ่านบ่จบเหลียวบ่เห็น เดี๋ยวพาเพิ่นมาเบิ่งพระ นี่นะคะ สิมี อ่า ของให้บูชาให้เราซื้อเป็นที่ระลึก ในทุกๆที่ที่เราเข้ามาไหว้สักการะนะคะ เป็นองค์มรกตสีชมพู มรกตสีเขียว สีอันนี้เขาเรียกว่าแก้ว แก้วสีชมพู ลูกแก้ว เปลือกหอยสวยมาก มีองค์พระพิฆเนศด้วยนะคะ อุ๊ย มีลิฟต์ด้วยนะคะทุกคน สำหรับผู้ใดที่แบบว่าเพิ่นย่างบ่ไหวเดินบ่ไหว มีลิฟต์ให้บริการด้วยนะคะ นี่เพิ่นวิเคราะห์พี่น้องค่ะ เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็วิเคราะห์ <laughs> เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้ชมผู้ดูผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ที่ดี ดูแล้วอ่านดูแล้วคิดวิเคราะห์นะคะ ยอดเยี่ยมมากเลย ชื่นชมนะคะ ชื่นชมแบบเด็กยุคใหม่ที่อยากศึกษาแบบความเป็นประวัติศาสตร์เนาะพี่เนาะ ด้านหลังเข้าไปนะคะ ที่เราเหลียวเห็นอยู่ ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะพี่น้องค่ะ เป็นคาเฟ่พู้นไกลๆพู้นก็สิเป็นหม้องพัก รีสอร์ท คาเฟ่ มีแต่แหล่งท่องเที่ยวนะคะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปน้องผึ้งถือว่าคุ้มค่า เพราะว่าน้องผึ้งพาถ่ายเบิ่งเบิด แนวบ่อยากเบิ่งก็พาถ่ายเบิ่ง <laughs> อุ๊ย มีลูกแก้วหลากหลายสีนะคะ สวยงามมาก ซึ่งเราก็ไม่ค่อยรู้ประวัติความเป็นมา แต่ก็อยากถ่ายให้ดูนะคะ มีสมเด็จพระเทพด้วย มงคล สามสิบแปด ประการ หนูเป็นคนที่ชอบเที่ยววัดมากนะคะ รู้สึกว่ามัน มันทำให้เราจิตใจสงบ มันเฮ็ดให้แบบเหมือนเราได้ทำบุญอิ่มบุญ ถึงมาแบบไม่มีทรัพย์สิน ไม่ได้แบบทำบุญอะไรมากมาย แค่มาเห็นเราก็แบบเจริญหูเจริญตาแหมค่ะ แบบรู้สึกว่ามีความสุขกว่าที่เราไปเดินห้างหรืออะไรแบบนี้ แต่หนูเป็นสายกิน ได้มาวัดมาเที่ยวทำบุญ ได้กินน้ำปั่นกินหยังส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้องคะ ความสุขเราเกิดขึ้นได้ง่าย ง่ายๆ ตื่นขึ้นมาแค่ ยิ้มให้กันก็มีความสุขแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> เสียง เสียงน้องกรี๊ด ลมแรงไม่แรงดูข้างนอกค่ะ สังเกตจากอันเพิ่นนั่นถูกพัดปลิว แก้วน้ำปลิว พี่น้องคะ ไอ้รถเข็นที่เหมือนในห้างอะค่ะ อุ๊ย อุ๊ย หนาวมาก แล้วเราก็จะปลิวใส่หมวกก็จะปลิวนะคะทุกคนค่ะ ต้องจับไว้ มันหนามากจริงๆ แบบนี้ดีแล้วที่เรามีน้องมี ช่วยชีวิตนะคะ ของแม่ต้องจับ เพราะว่าแม่บ่มีแนว ว้าว โทรศัพท์เราก็จะปลิวนะคะพี่น้องค่ะ คงอั่นว่าสิพาไปเบิ่งชั้นข้างล่าง แต่ว่าน้องผึ้งก็ไหว้พระมาแล้ว คลิปนี้ก็แปดนาทีแล้ว น้องผึ้งก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ที่ได้เบิ่งคลิปได้อิ่มบุญได้มีความสุขได้พักผ่อนไปนำกันเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ